ไปเปิดประตูออกไป อย่าพิง ฮารุนสวัสดิ์จ้า เอาเต้นให้ยัง ไปเดินไปหาแม่ ไม่ต้องปิดเดี๋ยวพ่อปิดเอง เดี๋ยวพ่อปิดเองไปไป ไปเดี๋ยวพ่อปิด อู้อากาศเย็นมากเลย อู้อากาศเย็นมากเลยไป แม่จ๋า อากาศเย็นมากเลย เนี่ย อึบ่ ลงมา น้องเพิ่งตื่นเนี่ยพี่น้อง ลงมาใส่เท้าวะเดี๋ยวใส่เท้ากัน นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวใส่เท้าแป๊บนึง ไปเอาอย่างมา ช่วงเช้าอากาศอาจสิหนาวเนี่ยพี่น้อง อากาศอาจเย็น นั่นแหละอ้าวอ้าว อ้าว หยาตะหน่อย โอ้ยดินนี่นี่ ก็ได้กับปลูกบักฮุงน้ำ ปลูกบักฮุงปลูกดอกท่านตะวันไปน้ำ รดน้ำจะช่วงแรงอย่างเดียวครับผม เอ้านี่ เอ๊ะยังสี่เราผู้เดียวพี่น้อง นี่จะไปเหยียบขี้ตมเด้อ สาวบ้านทุ่ง เอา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  ยังวะ ดู เอา อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เอาเตะเลยเดี๋ยวพ่อเตะไปนะเอ้ยไปเอา ไปเอา นี่นี่ยานเสียงไกล อืม ขาว ขาวดูล่ามโชว์ไว้ก่อนพี่น้อง เอา เอาไปเอาบอลไปเอาบอล บอล นั่นไงลูก โอ้สิไปเอาบอลหน่วยไงอยู่พูน ลมพัดไป ไปเอาบอลบ่ อุ้ยนกนก นก นกนก ฮะ นก นก บาย โยน ถึงหัวเจ้าของ
บอล
บอล เอา เอา แม่มาปวดท้องบ่ มันห้อง ไปมา ปวดท้องมั้ง ปน ปวดท้องมาลูก ฮะ เออปวดท้องอีหลีจังสิ เดี๋ยว เดี๋ยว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 อยู่ดิ ไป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 เข้าห้องน้ำไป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  ไป ไปไปเข้าห้องน้ำไป เอา ไปเข้าห้องน้ำไปลูกไป สงสัยปวดท้อง ห้อง นี่นี่เปียวบอล ฮะ ไปใส่ ขาวไปใส่ ขาวไปใส่เด็ ขาวเรียนไปใส่ เออตด อืม ตดนี่วะ ขาวขาวขาว อ่ะ อีหล่ะเฮ็ดหยังน่ะ
บอล
บอล สงสัยอึเลยเนาะ <laughs> อืมอึอีหลี อึ นะ นั่งอึ ทำท่าเล่นไปนำ ฮะโอเคพี่น้อง เดี๋ยวพานี่นี่ทำความสะอาดเดี๋ยวสิเข้าไปในบ้าน พานี่นี่เข้าไปเล่นในบ้าน โอเคครับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามนี่นี่ สาวบ้านสวนบ้านนา ขอบคุณครับไปก่อนสวัสดีครับ